สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการลับมีด แบบ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก่อน ก่อนลับนะครับ ก่อนลับ ลับด้วยหินกากเพชร ตลาด ผมใช้ตราห้าเสือ ตราหัวเสือหินแบบนี้ก็จะมีสองหน้านะครับ หน้าละเอียดกับหน้าหยาบ เราก็เปิดด้วย หน้าหยาบก่อน ก็เอียงคมมีด กับหน้าหิน สามสิบห้า สามสิบ องศา ประมาณนั้น เอียงแล้วก็ถูเข้าถูออก ถูเข้าถูออก ก็จะรับประมาณ ห้า นาทีนะครับ เราก็กลับไปกลับมา ให้จำนวนหน้าจำนวนครั้งที่เรากลับไปกลับมา เสมอกันนะครับ นี่ก็เป็นทรง มีดครัว มีดแคลม มีดจุ รับด้วยน้ำครับ ถ้ารับด่วนๆจริงๆเลยก็ รับเอาแต่คม หักเอาแต่คม กลับไปกลับมาสักสองสามรอบแล้วก็ เอานิ้วลูบดูครับ นิ้วลูบดู ถ้าสะดุดลายนิ้วมือ นะครับ สะดุดลายนิ้วมือก็ ถือว่า ใกล้ ใกล้เคียง ผมจะรับให้ดูแบบด่วนๆนะครับ ไม่น่าจะเกินห้านาที เพราะว่ามีความคมในตัวเองอยู่แล้ว <laughs> แล้ว เพราะว่าเป็นมีดใช้งานนะครับ เผื่อการสับการฟันอะไรด้วยนะครับ ไม่ใช่มีดเชฟนะครับ มีเชฟเล่มละเป็นหมื่นเล่มละเป็นแสนนั่นโอ้ต้องนั่งรับใจเย็นละเอียดหินละเอียดครับ มีดใช้งานตามบ้านทั่วไปของเราก็ รับง่ายๆอย่างนี้แหละครับ สำหรับท่านที่รับเป็นแล้วก็ดีใจด้วย ใกล้เคียงละ กลับหน้าเป็นหน้าละเอียด งานละเอียดก็เหมือนกันครับ เอียงหน้ามีดกับหินเหมือนกัน การลับมีดก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งครับ อันที่จริงการทำงานทุกอย่างแหละเป็นการฝึกสมาธิอยู่แล้วในตัว ถ้าเราไม่มีสมาธิอยู่กับตรงหน้าอยู่กับหน้างาน ก็สามารถเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ตรงหน้าครับ เผื่อหลายคนไม่เข้าใจคำว่าปัจจุบันขณะคืออะไร บางคนนั่งทำอะไรอย่างนี้อยู่คิดไปนู่นคิดไปอดีตมั่งคิดไปอนาคตมั่ง ทุกคน เป็นได้ทุกคนครับ เพราะคนเรามีความคิดห้ามกันไม่ได้ แต่ฝึกได้ครับ เอาละ เอาไปชมพอสังเขปครับ พอสังเขป เดี๋ยวจะเกินห้านาที หลังจากรับไปแล้วประมาณ สี่นาที ก็ นะ ประมาณนี้ครับ นะสำหรับคมใช้งาน นะ อยากให้คมเก็บกว่านี้อีกก็ รับหินละเอียดเพิ่มอีกนะ นะ ภายในสี่นาทีห้านาทีนะ เนี่ย